มาแล้วแหละ
ด่านเดิมไหมเนี่ยไม่ใช่นะ
เฮ้ยมันมืดจังวะ
ด่านไหนเนี่ยด่านเดิมด่านเดิมป่ะ
ไม่รู้ว่ามันมืดอย่างเงี้ยไม่น่าใช่อ่ะ
เหมือนฝนจะตกอ่ะ
ไอ้ด่านนี่เปล่าด่านที่เราเล่นครั้งแรกอ่ะแต่อาจจะมาอยู่ฝั่งนี้ไง ใช่ป่าวะ ใช่น่าจะใช่หรือมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
รู้ป่ะเอ้ยด่านเดิมเปล่าวะเหมือนด่านเดิมไปนะ
น่าจะด่านเดิม
แต่มันมืดใช่ปะเหมือนฝนตก
เออ
ไปพวกเราเอื้อ
อุ้ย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 
พวกเรา
ขวามือตัวนึงเฮีย
ไปพวกเราสงครามยังรอท่านอยู่ สงครามมารีฟอร์ด <laughs> ไปเลยพวกเรา
มารีฟอร์ด
สงครามคอมฟอร์ต เอาแล้วกูปาระเบิดทำไมอ่ะกูละงึดเลย
ผ้าคอมฟอร์ตผ้าอนามัยอะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอ เอ้ยกูโดน กูหมดตะเลง อุ้ย
อุ้ยเฮีย นี่ไงอยู่บนรถถังเหรออยู่บนรถถังก็แตกได้
อุ้ยจนได้ ยิงได้หน่อยหนึ่งแม่งดักมันดัก เอาวะแม่งดักประตูเว้ยเต้ เหมือนเดิม ดักลายเดิมแต่
อุ้ยเฮีย
รถถังว่ะ
เฮีย
รถถังแม่ง เฮ้ยกูเดี๋ยว มันต้องปืนไอ้นี่แล้ว XTG 44เหมือนเดิม เพิ่มเติมต่างเต็มเมา อาเต้ไปไหนวะดองแล้ว
แตกนี่ไงสัตว์ ตัวสไน
อ้าวกูเกิดไม่ได้เอาได้ละ ไปเลตโก้พวกเรา เอาความมันอย่างเดียว
ไม่มีหมออยู่ใกล้กูเลยวะ
ไม่มีใครอยู่ใกล้มึงทั้งนั้นตอนนี้ ทุกคนต่างเอาตัวรอดไว้ในสงคราม
นี่ไงสัตว์ sniper อย่างไกล
เอ้ย กูว่าเล่น sniper ดีกว่ากูมีมุมดักแล้วตรงที่กูตายอะเด้ มันนอนหมอบอยู่สบายๆเลยว่ะใครก็ได้ช่วยกูทีชุบ กูได้อยู่ ฮัลโหล
sniper อะ
ฮัลโหลเพื่อนเอ้ยใครวะมีเพื่อนมาแถวนี้ แถวนี้
sniper อยู่ในห้อง
ไม่มีเพื่อนเลยว่าแถวนี้ เออเพื่อน เออกูตายดีกว่า แต่กูนี่ก่อน เรียกปืนก่อน
เฮ้ ย
sniper อะไรที่มันยิงแรง damage ตันมั้งวะ
sniper นอนยิงอะ damage ตัน
โอ้โหนอนยิงไม่ไหววะ เอาคา98ดีกว่า นี่ คา98กูแต่งงานเล่มมั้งวะ
R98 คือสุดยอดศาสตร์ปืนแล้วเว้ยเพื่อนบอกให้
เออนี่คา98 กูใส่สุดแล้วคา98อ้าวแล้วกูมาเกิดไหนเนี่ย
จริงสุดจริง
ถ้ามุมเดิมที่กูต้องเรียกมัน เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมีคนอ้อมซ้ายด้วย
98เนี่ยสุดจัดแล้วบอกให้
อี กูยิงแล้วกูได้แล้วเว้ยครับด้วย sniper ครับเข้าไปกูกับเป่ากระบาลแม่งแล้วหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถถังอุ้ย รถถังก็นำ รถถังแม่งยิงสบายเลยอะ ฮัลโหล เราเสียเปรียบรถถังกันเนี่ยต้องตายแล้ว
เฮียไอเจอยู่ไหนเจอยู่ไหนเจอยู่ไหน
มึงทุบกูไม่ได้เจอกูมึงโดนทนายแน่นอน
เอื้อแตก สัตว์ กูตายเพื่อน
โอ้รถถังลำเดียวแม่งเปลี่ยนพลิกเกมเลยอะดูดิจุดดีโดนแล้วเนี่ย พวกเรา เอาจุดดีมาให้ได้ ตอนนี้มีใครเล่นรถถังเลยวะฝั่งเราอะ
ไม่ค่อย ไม่มีใครยิงรถถัง
ไม่มีใครเล่น
กู STG ก็ได้วะไอ้สัตว์ มาไอ้เหี้ยมา บุกแล้วไอ้สัตว์ ไม่ไหวแล้วสนงสนในอะไรบ้าบอไอ้เหี้ยคอหอยพอกไอ้สัตว์เจอกู กูบุกเลยไอ้สัตว์
โนกู sniper มึง sniper ถุนยาบเลยเพื่อน อุ้ยระเบิด อุ้ยอุ้ยเกือบตาย อุ้ย ข้างหน้าเพื่อนโอ้โหมัน
ลูกซองไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้โหสุดยอดเลยอ้าว มึงจะชมมึงว่าสุดยอดเมื่อกี้เอง
ตาย ตายห่าแล้วกูโดนลูกซอง
เอ้ย ใจอยู่เว้ยช่วยกูด้วย หน่วยหมอ หน่วยหมอก็ไม่ไหวว่ะ ทำไมมันตึงจังวะตรงเนี้ยเฮ้ย
ทีมเราไม่ค่อยเล่นไอ้นี่กัน ยุทโธปกรณ์
นี่ฮะมันอยู่ทางขวาอ๋อไอ้นี่บึ้มไปแล้ว กู วิศวกรอะไรวะ ไม่รู้วิศวกรอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือ มึงต้องยึดจุด
ไอ้รถอยู่ตรงกูตัวรถอยู่ตรงกูคันนึง
กูเกิดไหนกูก็ไม่รู้ตอนนี้
โอ้ยสัตว์แตกเลยเหี้ย
ที่รู้คือมึงต้องเอาให้ได้นะตอนนี้ ไม่อยู่ไหน เฮ้ยเจอแม่งละ
ระวังระวังแถวนี้แหละแถวนี้แหละระวังแถวเนี้ย
โอ้ยโอ้ยหลัง
แถวเนี้ยมีตัว
เฮ้ยแม่ง เลย
แตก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 กูช่วยไว้
ยิงตูดแม่งเลยสัส ยิงตูดแม่งเลยไง
มีอีกเปล่าเจระวังนะ
กูเห็นมันวิ่งไปทางซ้ายอ่ะแต่ไม่รู้น่าตายยัง ออกนอกโกดังไปอ่ะ
ตายแล้วไอ้ตัวนั้น ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
บาเลยอุ้ยเขากระบาลสองตัวเลยเว้ย
หรือสัตว์ทางซ้ายยิงกูไอ้เหี้ย
ชิป อุ้ย มันอยู่ตรงนี้เต้ตรงศพกูเห็นเปล่าทางขวา มันนอน
ตายห่าแล้วกูตายห่าแล้ว
มันเอา
กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
มัน นอนหมอบสบายเลยว่ะไอเนี่ย ก็กินอิ่มอ่ะกินอิ่มนอนหลับไอคนเนี้ย บอกแค่นี้แหละ
กูก็จะยิงไอ้เนี่ยยิงบีได้เพื่อนไต่เขาไว้ทางซ้ายแล้ววิ่งขึ้นไปยิงบี
เออ ไอ้นี่มันกินอิ่มนอนหลับอ่ะ บอกให้ ไม่นอนสบายจัดอ่ะ มันอยู่ตรงนี้เองอยู่ข้างโกดังนี่เอง
ล้ อซ้าย
มันอยู่ข้างโกดังเองนะเว้ย นั่นแน่ทนายมันจะเลงกูอ่ะ เต้โดนแน่
โอ้ยเหี้ยสไนโคตรแม่นเลยสัตว์
เออมึงโดนแน่
สไนโคตรแม่นอ่ะ
อะไรวะไอ้ที่ตรงนี้ไม่แอบยากว่ะ โอ้หัวเยอะไม่ได้ดิ โอ้ย ไอ้นี่มันอยู่มันวิ่งมาทางนี้ได้ยังไงวะ
โอ้ยเหี้ย
มีคนเล่นลูกซองด้วยวะ แต่ละคนแม่งแม่นจังวะ
เดี๋ยวกูนอนอยู่กับมึงไงไอ้สัตว์
เฮ้ยมันพวกแต่ละคนแม่งแม่นจังวะ เอาเรื่องวะ
แม่งเล่นโคตรโหดเลยฝั่งนู้นอ่ะดูฝั่งเราเดี๋ยวโคตรไก่
เออโหดจริง ดูดิมันยึดได้หมดแล้วเนี่ยฝั่งเราโดนดันน่ะยังไงก็ยากเพราะเราเหลือแค่โกดังเดียว ที่หลบเรามีแค่ที่เดียวเอง มันยึดครองหลายจุดแล้วมันแค่
มาละมาละ
มีรถถังมาด้วยเห็นป่ะทางซ้ายอ่ะ ระวังแม่ง
เออ
กระหน่ำบอกเลย summer sale แน่ มันจะเคลมเอฟแล้วอ่ะ ไม่โดนหรอวะ แน่ๆมันจะเลาะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์ดักแม่งก่อนนะแม่งโดนสไนโดนนี่ลูกซองแม่งยิงนัดเดียวตายเลยไอ้เหี้ย
ระยะประชิดไง
เฮ้ยตรงกูหมอบอยู่ตัวหนึ่งนะเว้ยตรงศพกูอะ
เออกูช่วยไม่ได้วะเพื่อน กูเห็นตัวมันไม่มันเหมือนมันจะมีตัวอ้อมกูเลยต้องเล็งกัน นี่เข้ากระบาลไปดิอย่าด้อ ใครตายวะ ไหนวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันกระหน่ำรัวๆเลย รถแน่เลย นี่เข้ากระบาลไปอีกหนึ่ง อย่าดอความโหดนี้มันท่านได้อะไรมา
ไอ้เหี้ยยิงตัวนี้โดนตัวนู้นยิง
ค่อยๆเล็งเปิดหน้าไว้เยอะ สไนเปอร์แม่งโหด
แม่งโคตรแม่นเลยเหี้ย
โอ้โหรถถัง กูละโคตรเสียวเลยเฮ้ย ไม่โดน ตายยังน่าจะตายแล้ว เอ้ยอุ้ยมันไม่แน่ เอ้ยนิดเดียว เอาไว้ ศึกวัด sniper
โคตรแม่นเลยเหี้ย มึงโปรปะเนี่ย
เอ้ยไม่โดนนี่ไงวะยิงเผื่อนะ เอ้ยเข้ากระบาลไปดิโอ้โหอย่างแม่น ไอ้สัสโคตรมันอะ เอ้ยไม่โดน เฮ้ยแม่งเอ้ย reload
แม่แพ้แกไอ้เจมดูแพ้ยับอะมึงดู
เฮ้ยมีคนช่วย เออทั้งแม่งเหอะให้ยับตะมันเว้ย ของข้า
ถ้ามันจะโปรห้องเนี้ยดูแววเหมือนจะโปร
โอ้ไม่โปรไม่รู้แต่ที่รู้คือผู้สงครามมารีฟอร์ด ศึกสงครามมารีฟอร์ด อุ้ยคุณเกือบไม่โดนมันได้ไงวะสายยิงแรกกันนะเนี่ย เรา sniper เว้ยแต่ ตาดีกว่า มันมาแล้วมันมาแล้วทางขวาไอ้นอกโกดังทางซ้ายมึงอะ เดี๋ยวกูหาที่เกิดกัน
แล้ว
อ้าวเรียบร้อย
เจอโดน sniper ไอ้สัตว์
เรียบร้อยเลยฮะ แพ้นิดเดียวเองนั่นน่ะ 1,200 ยืนแอคเลยโหดูพวกมั่งยืนแอคเลยวะ